ขึ้นโต๊ะแล้วค่ะมื้อนี้ มื้อเย็นขึ้นโต๊ะแล้วเรียบร้อย เมนูมื้อเย็นนะนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะ แซ่บๆกินกับข้าวไอ้กับข้าวเหนือมื้อนี้เมนูเหนือปลาดุกย่างตัวใหญ่ๆ ไส้อั่ว เครื่องเทศเยอะๆบ่มีมันเด้อค่ะ เครื่องเทศบ่มีเอ้ยบ่มีบ่มีมันมีแต่เครื่องเทศเป็นไส้อั่วของของร้านเหนือค่ะ เป็นของเชียงใหม่โดยตรงค่ะแซ่บๆค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแหนมทอดค่ะแหนมเขาเจ้ารสดีดีแซ่บซิมไปแล้วสองชิ้นค่ะแซ่บยอมรับว่าของเหนือแท้นี่แซ่บทุกอย่างค่ะ อันนี้พริกหนุ่มนี่เขาเจ้าเฮ็ดสดๆเลยเลยค่ะตำสดๆในร้านเลยเฮายืนรอเอาได้เลย เขาบ่เฮ็ดแบบใส่กระปุกไว้เด้ค่ะ เขาเฮ็ดให้ลูกค้าสดๆเลยเฮ็ดเฮ็ดอยู่หั้นเลยว่าซั่นเถาะเฮารอเอาได้ค่ะ ส้มตำไทยค่ะแซ่บๆส้มตำปูปลาร้าเป็นปูเค็มเลยค่ะบ่แม่นปูม้าเป็นปูเค็มปูดองบ้านเฮานี่ล่ะค่ะปูสะแหมเด็กน้อยมักกินแบบนี้เนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆขึ้นโต๊ะแล้วเรียบร้อยค่ะรอแต่กินยามมื้อแลงจัดหนักแบบนี้นะคะใครอยากกินหยังก็เอาเลยตามใจคนกินส้มตะกร้าหนึ่งเลยค่ะวางอยู่หั้นข้าวเหนียวก็เบิกหวดเทะเลอแซ่บๆนำกันค่ะปลาดุกตัวใหญ่สามตัวเมื่อกี้ก็ทอดไอ้นี่ก็วิวไปให้เบิ่งแล้วนะเนาะค่ะคลิปหนึ่งในการทอดไส้อั่วทอดแหนมของเฮาแต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดคลิปยาวเนาะค่ะ อยากให้มาเบิ่งคลิปสั้นๆก็เลยมาวิวให้เบิ่งอันนี้จัดแล้วเป็นสำรับแล้วขึ้นโต๊ะเรียบร้อยมีแต่สิกินเท่านั้นค่ะ มาเด้อค่ะสุผู้สุคนแซ่บๆนำกัน ส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทยไส้อั่วแหนมทอดปลาดุกย่างตัวใหญ่ๆแซ่บบ่ค่ะสิวิวให้เบิ่งลักษณะปลาดุกอาจสิไหม้จักหน่อยแต่ว่าปลาดุกมันตัวใหญ่ค่ะคันเขาเจ้าบ่ย่างไหม้มันก็สิบ่สุกเนาะค่ะแซ่บๆมาเด้อกินนำกันสุผู้สุคนพี่ๆน้องๆอยู่ยุโรปอเมริกา กินอาหารเมนูอีสานอาหารเหนือของบ้านเฮาแซ่บๆนัวๆนำกัน วิวให้เบิ่งผู้ใดเพิ่นบ่มีโอกาสได้กินเนาะค่ะเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สิได้กินอยู่นั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็สิเป็นของแช่เย็นเนาะค่ะบ่ได้กินสดๆคือเฮาเฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็สิหากินง่ายก็เลยมาวิวให้เบิ่งค่ะ เป็นคลิปสั้นๆไผอยากกินก็จัดได้เด้อค่ะแซ่บๆนัวๆจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น สวัสดีเด้อค่ะ